สวัสดีครับ พวกเรารายการครัวสุดเวียง EP 2แล้ววันนี้
เทมเทม
ทำที่อะไรอยู่ วันนี้เราจะมาทำกับข้าว เมนูชื่อว่าข้าวผัดซอสมะเขือเทศนะครับ
ครับผม
ครับไปดูกันเลยครับ
กินได้หรือเปล่า
อย่าพึ่งครับเดี๋ยวครับเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า
อ้าว อย่าเพิ่มกันเลยนะครับโอ้ลืมแนะนำตัวอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย
แนะนำตัวก่อน คนแรกเลยครับ
ผมเชฟตี้ครับ สองครับ
เป็นคนทำเป็นพ่อครัวของเรานะครับสวัสดีครับผม
นี่ช่างกล้องนะครับ
จ๊อบครับเป็น คนที่ถ่ายกากๆเมื่อคลิปที่แล้วครับผมและไอเชฟไอผู้ช่วยเชฟ
ไอ้ผู้ช่วยเชฟมันกวนตีนครับเราต้องเดินลงมา
ไป
นี่ครับ
แรก
นี่คือวัตถุดิบหลักของเรา
ครับผม
อ้าวไอ้สัตว์เชฟไอ้ผู้ไอ้เชี่ยด่าตัวเองอีกผู้ช่วยอยู่ไหนนะครับนี่คือข้าว หอมมะลินะครับ นี่ กระเทียม
ครับ
บอกเลยดิมันเป็นอะไร
นี่คือ
แครอย
แครอท
<laughs> อองตาย
นี่คือไข่5 ฟองครับที่เราเจียวมาแล้ว นี่มา
ตีมาแล้ว
เจียวตีมาแล้ว
เจียว
อันนี้คือแตงที่เราหั่นมาครับ
แตงลาว
อันนี้คือหอม
เราเล่น
หอมนะครับหอมใยหอมนะครับ
<laughs> มาตีพวกตีเหรอ
นี่มะเขือเทศนะครับ นี่มะเขือเทศมะเขือเทศครับ นี่ก็ข้าวอีกนะครับข้าวจะแดกหมดไหมครับเนี่ยสามคนเนี่ยใส่เยอะเนี่ย
หมดครับ
หมดนะครับ
ครับ
เราขาดของพิเศษไปครับคือมะเขือเทศครับตามมาครับ
ซอสมะเขือเทศครับ
ซอสมะเขือเทศครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ลงเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ
นี่คือตู้เย็นของเรา นี่คือซอสมะเขือเทศนะครับ เราขาดไปไม่ได้เลย ตามมาดูกันเลยครับ
มึงอย่าเดินไปทั่วดิ
ผมต้องการกระทะครับผู้ช่วยเชฟ
ของมึง
หยิบกระทะสิครับ
ตะหลิวนะครับ
ไปแล้ว
นี่หล่อ เฟี้ยวเลย
นะครับผมจะใส่น้ำมันก่อน เอาดูใกล้ๆสิครับ
ครับ
มาดิ
ผู้ช่วย หลีกนะครับ
ครับ
รู้สึกว่า
กูจะเข้าทางนี้ครับผู้ช่วยครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนะครับ เราขาดนะครับ
ขาดอะไรครับ
น้ำมันครับ
อ้าว
เฟลทั้งคลิปครับ
น้ำมัน
อ้าว
เราเพิ่งพูดครับกล้อง
เราจะไปซื้ออะไรดีครับ
วันนี้ก่อนครับ วันนี้ก่อนครับ
มาดิสัตว์
น้ำมันเรา
ไม่มี
โมเบครับทำไมน้ำมันกูหายไปไหน
สวยละ
เราตามติดชีวิตเชฟตี้ครับหาน้ำมันไม่เจอนะครับ
น้ำมันหายแล้วครับแล้วก็ไปขุดบ่อน้ำมันแล้วเนี่ย
ไปเลยครับผม
เฮ้ยห้ามเข้า เอ้ย
เชฟครับมันใช้น้ำมันพืชไม่ใช่เหรอครับเชฟ
ก็ใช่ไงครับ
แล้วคุณไปขุดบ่อน้ำมัน มาจะใส่ครับ
นะครับ